คันนี้ก็เป็น Revo J Plus Z Edition นะคะ เป็นตัว cab นะคะ สีขาวจัดมาให้หล่อๆเลยอีกหนึ่งคันนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยกระจังหน้าดำโครเมียม จากเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เย็บลายผ้าสวยมากๆทุกคนนะคะนี่ค่ะ มีช่องเสียบสาย USB AUX มาให้ด้วยนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะสำหรับม่านบังแดดนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะเลี่ยมสุดๆ นี่นะคะ เบาะนะคะด้านหลังเป็นเบาะหนังพนักพิงนะคะ เป็นพรมแข็งแรงนะคะ ขึ้นไปนั่งได้แบบสบายๆนะคะ ลงแม็กยางใหม่มาให้ด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่ที่มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาท จบทุกอย่างเลย วันนี้ขอพาดูรถนะคะ จากค่าย Toyota อีกหนึ่งคันเข้าใหม่ เป็นรถปี 2019 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถกำลังดีนะคะ เอาไปลุยเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ มาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ พร้อม book service ด้วย คันนี้ก็เป็น Revo J Plus Z Edition Cab นะคะ เป็นรถเครื่อง 2,400 cc ปี 2019 นะคะ คันนี้ที่ผ่อนเบาๆนะคะ ได้สูงสุดถึง 7 ปีนะคะ ที่ 8,118 บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ให้เริ่มเลยนะคะ จากเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เย็บลายผ้าสวยมากๆทุกคนนะคะ เป็นลายผ้าที่เพิ่มการยืดหยุ่นได้ดีนะคะ แถมผิวสัมผัสยังแบบรู้สึกสบายด้วยนะคะ นั่งนุ่มสบายกระชับนะคะ ไปพร้อมๆกันสำหรับแผงประตูของเขานะคะ ก็สลับแบบหนัง soft touch แล้วก็เป็นผ้าแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกก็จะเป็นล็อกไฟฟ้ามาให้ค่ะ ที่พวงมาลัยของเขานะคะ ก็เป็นพวงมาลัย 3 ห่วงนะคะ ตามสไตล์ของ Toyota นะคะ ตามเอกลักษณ์ของเขาเลยต้องพูดอย่างนี้นะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag มาให้ด้วย ตรงกลางคอนโซลนะคะ ไม่ได้มีจอทัชสกรีน แต่มีดีกว่านั้น มีปุ่มกดมาให้เลยนะคะพลอยชอบนะสไตล์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ชอบด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ มีช่องเสียบแผ่น CD ปรับโหมด Set Up Enter Tune ช่อง Select ช่อง Seek ตามหาช่อง แล้วก็หา Track ได้เลยนะคะ กดปุ่ม power ตรงนี้นะคะ คือปุ่มเปิดนั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับ volume นะคะ ขึ้นลงตรงนี้ได้เลย สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์รับสายวางสายด้วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มีช่องเสียบสาย USB AUX มาให้ด้วยนะคะ Passenger Airbags นะคะ มีปุ่มเตือนมาให้นะคะ ด้านล่างปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลย มีเก๊สใส่ของนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้วางของกระจุกกระจิกได้ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งมาให้เลย และหัวเกียร์ MT ของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ Book Service ติดรถมาให้แล้วนะคะ เป็นรถประวัติดีนะคะนี่รถมือเดียวป้ายแดงด้วยทุกคน Book Service จะบอกว่ายังไม่ได้แกะเลยนะ เอาเป็นว่านะคะ หนังสือนะคะก็มี service และนะคะ ตรวจเช็คได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะเพดานสะอาดสะอ้านคันนี้มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งและไฟหน้าเก๋งพร้อมใช้งาน ได้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะ กดแบบนี้ก็ได้ด้วยนี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดแบบนี้ได้ด้วย อันนี้พลอยปิดไว้นะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะสำหรับม่านบังแดดนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้นะคะ เลี่ยมสุดๆ นี่นะคะ เบาะนะคะ ด้านหลังเป็นเบาะหนังพนักพิงนะคะ เป็นพรมแข็งแรงนะคะ ขึ้นไปนั่งได้แบบสบายๆนะคะ ด้านข้างประตูนะคะ จะฝังลำโพงมาให้ มีขวดวางให้1ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาททุกคนนะคะ ถ้าใครกำลังตามหารถกระบะอยู่ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ Revo J Plus นะคะ เป็น Z Edition Cab เครื่อง 2,400 cc ปี 19 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 8,000 โลเท่านั้นนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราเก็บความหล่อให้นะคะ อันนี้เป็นแบบแม็กลุยๆ พร้อมใช้งาน ให้ดูว่าที่เราเอาใจใส่นะคะ กับบริการหลังการขายนะ ลงแม็กยางใหม่มาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นแม็กก้านแบนนะคะ แล้วก็พร้อมยางนะคะ คุณภาพดี สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมทุกคนนะคะ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ ลงแม็กยางใหม่ไว้ให้เรียบร้อยพร้อมแล้วนะคะ ด้านข้างกระจกเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว LED ในตัวแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ คันนี้ก็เป็น Revo J Plus Z Edition นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ สีขาวจัดมาให้หล่อๆเลยอีกหนึ่งคันนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วย กระจังหน้าดำโครเมียมทำให้ตัวรถนะคะ ทั้งดูเข้มแข็งและมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ